สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ รอบที่สอง พอดีเพื่อนในเฟซบุ๊กถามมาว่าทำไมเตาขาวจัง อันนี้เตาดำนะคะ อันนี้เตาขาว เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม เมื่อเช้าเตายังขาวอยู่นะคะ พอดีเพื่อนๆถามมาในเฟซเนาะว่าทำไมทำยังไงให้เตาขาวเงา เห็นไหมคะ อันนี้ขาวนะคะ ตัวนี้ดำ พี่ล่าจะมา ทำให้มันขาวนะคะ วิธีทำ ของพี่ล่านะคะ พี่ล่าจะมี มะนาว นะคะ มะนาว เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรก็ได้ สกอตไบรท์กับฝอยเหล็ก ฝอยขัดหม้อนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ลาจะใกล้จะเก็บร้านแล้วพี่ลาก็เลยมาไลฟ์สดแบ่งปันวิธี ทำให้เตาเงา ขัดเตาให้เงา เหมือนใหม่นะคะ ดูวิธีทำนะคะ มะนาวนะคะ เอามะนาวบีบลงไปนะคะ ถูไปเลยค่ะ ถูหน้าเตา ถู หน้าเตานะคะ เห็นไหมคะ เริ่มแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เริ่มขาวใช่ไหม เห็นไหมคะ นี่ เมื่อกี้พี่ล่าเผาเตาค่ะ เพราะว่าพอดี เพื่อนๆใน Facebook อยากรู้ว่าวิธีทำเตาให้ขาวเหมือนใหม่ทำยังไง พี่ล่าก็เลยเผาให้มันดำก่อนนะคะ แล้วพี่ล่าก็เลยจะมาสอนวิธีขัดหน้าเตาให้มันขาวเงานะคะ ถูไปอย่างเงี้ยนะคะ ถูไปเรื่อยๆค่ะ ถูเอาจนคราบสีดำ ที่มันไหม้นะคะ ที่มันไหม้หน้าเตาออกก่อน บางครั้งอ่ะเป็นแม่ค้าก็ลืมปิดเตาอย่างเงี้ย เตามันก็ จะไหม้ แล้วควันขึ้น บางครั้งก็จะเป็น ออกสีฟ้าเลยนะคะ แล้วก็ขัดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ แชร์แบ่งปันได้นะคะ แชร์แบ่งปันได้ วิธีทำให้เตาเครปเงาทำยังไง ดูคลิปของพี่ล่าเนี่ย ได้ประโยชน์นะคะ เป็นแม่ค้าต้องออกมาแบ่งปันให้กับทุกคน ได้รู้เคล็ดลับดีๆ ของแม่ค้าเครปเห็นไหมคะ อันนี้ก็ใหม่ดูใหม่แล้วนะ ยังไม่ใหม่นะ ยังไม่ใหม่ เดี๋ยวเรา บีบมะนาวไปอีก มะนาวอีก มะนาว มะนาว วันนี้ แม่ค้าเครป ขายเครปเสร็จทำเนยกรอบเสร็จก็จะปิดร้านแล้วนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว เราจะเอาผ้า เช็ดก่อน เอาผ้าเช็ดก่อน เช็ดคราบมันออกก่อนเนาะ ผ้าหนึ่งผืน ชุบน้ำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้พี่ล่า เช็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ล่าจะลงด้วย น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานซันไล ไลปอนเอฟได้หมดค่ะ แต่น้ำยาพี่ล่าเป็นซันไลนะคะ พอดีเอาขวดของไลปอนเอฟมาใส่ บางคนก็จะใช้ฝอยเหล็กขัดก็ได้ ตรงไหนที่มันดำเราก็กดใช้แรงกดหน่อยนึง เห็นไหมคะ ทุกคนก็อยากจะรู้เนาะว่าทำยังไงให้เตามันขาว รักษาเตายังไง พี่ล่าจะใช้มะนาวกับ ซันไลท์แล้วก็ ฝอย ขัดหม้อหรือสกอตไบรท์ก็ได้ พี่ล่าจะใช้2อย่าง เพื่อนๆ เข้าไปดูในไลฟ์สดพี่ล่าแล้วถามว่าทำไมเตาเงาจังใช้อะไรขัด พี่ล่าใช้แค่3ตัวเนี่ยค่ะ มีมะนาว น้ำยาล้างจาน แล้วก็ ไอ้สกอตไบรท์ เนี่ยค่ะ พี่ล่าก็จะทำแบบนี้ ถ้าเกิดแม่ค้าเนี่ยลืมปิดไฟเตานะคะ มันจะขึ้นมาเลยค่ะ ดำมาเลยค่ะ เหมือน เตาไหม้มาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เคล็ดลับดีๆ พี่ล่ามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ล่าจะเช็ด สไลด์ออก ต้องเอาผ้าชุบน้ำนะคะ ผ้าชุบน้ำ เหมือนกับล้างนั่นแหละค่ะ แต่เราเอาไปล้างไม่ได้เนาะ เราต้องมาไลฟ์สดให้ทุกคนดู เห็นไหมคะ เห็นไหมเงาไหม สวยละ สวยเหมือนใหม่เลยนะคะนี่ สวยเหมือนใหม่ นี่ ขัดทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ เงาค่ะ ทุกวันทุกวัน แม่ค้าบางครั้งก็ลืมปิดเตาเนาะ มันก็จะมีแบบนี้บ้าง นี่คือวิธี เช็ดหน้าเตา รักษาหน้าเตาของพี่ล่านะคะ นี่ พี่ล่าจะทำอย่างนี้ ถ้าเตาพี่ล่าดำหรือไหม้ หรือไฟมันไหม้เตาเราแล้วอ่ะ มันก็จะมี ขึ้นมาเป็นสีฟ้าก็มีนะคะ อันนั้นคือไหม้สุดๆเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอาผ้าแห้งเนี่ยค่ะ เช็ด เช็ด เห็นไหม ดูใสไหม ดูสวยแล้วนะคะ สวย สวยงามมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่หล้าก็จะมาวอร์มเตาเหมือนเดิมเหมือนกับคลิป ไลฟ์สดเมื่อเช้า จะทุกเช้าพี่หล้าก็จะทำแบบนี้แหละ เห็นไหมคะ ดูไหมดูไหม เห็นไหมคะ เหมือนกันไหมใสเหมือนกันนะคะ ต่างจากเมื่อกี้นะคะต่างจากเมื่อกี้เมื่อกี้ดำมากเลยนะคะ ดำเป็นตอตะโกเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม สวยแล้วเคล็ดลับ ที่บอกต่อได้นะคะเคล็ดลับบอกต่อได้ พี่หล้าก็จะมี เดี๋ยววันนี้ว่าจะ ไลฟ์สดผสมแป้งเครปไม่ทันละพอดีลูกค้า หรือเพื่อนๆน่ะทักมาบอกว่าทำยังไงให้เตาขาวพี่หล้าก็เลยเอาตัวนี้ ออกมา ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเนาะให้เป็นความรู้ให้ทุกคนเอาไป ทำดูเตาใครดำ ใช้3ตัวเนี่ยค่ะ มีมะนาวมีซันไลต์น้ำยาล้างจานซันไลต์แล้วก็ สกอตไบรท์นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่พี่ล่ำออกมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่หล้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้ามีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวพี่หล้า จัดให้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามพี่หล้า ตลอดเลยนะคะสวัสดีค่ะ